คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรคือต้นแบบของคุณ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆที่อยู่ในงานกุยกันนะครับว่าอะไรคือต้นแบบของเขากันนะครับ ครับ คุณวีครับ อะไรคือต้นแบบของคุณครับคุณวี
ส่วนตัวนะครับผมเป็นคนที่แบบเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมานะผมก็คงจะต้องตอบว่าอ๋อมันคือการที่แบบตัวผมได้เติบโตผ่านประสบการณ์พวกนั้นมานะฮะ
อะไรคือต้นแบบของคุณครับคุณหาน
ต้นแบบของห่านนะคะคืองูค่ะ คือเรามองว่างูเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ที่ใจดีมากเลยนะมันไม่ทันใจดีแต่ว่าคือเขาก็เป็นสัตว์แล้วคือเขาเป็นคนที่แบบว่าอ่อนไหวอ่อนน้อม แต่ด้วยความที่ลุคของงูอ่ะดูเป็นสัตว์มีพิษน่ากลัวมันก็เลยทำให้คนอื่นอ่ะกลัวงูกันไปเอง
คุณโตคิดว่าคุณมีใครเป็นต้นแบบครับ
สำหรับผมคือแบกิวครับ
ไดกิว
ใช่แล้วเพราะว่าชีวิตเขาคือการผจญภัยนึกออกไหม
ครับ
แต่ละคนนะฮะก็มีความคิดที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับมันไม่มีต้นแบบหรอกครับ นอกจากเราสร้างต้นแบบของเราขึ้นมาเอง เพราะในโลกนี้ไม่มีคำว่า original หรอกครับ